เอาละถ้าอย่างนั้นนะระดมทหารกระจายกำลังค้นหามันให้ได้รวมทั้งมนุษย์รามและมนุษย์รักนั่นด้วย
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
รับด้วยเกล้าพระเจ้า เอาละอสูรด้วย ไปจับพวกมันมาให้ข้าเดี๋ยวนี้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
หัวเราะแบบคนสะใจ
เออ
เฮ้ยพอแล้ว
โอ้ย
รีบตามไปเก็บชิ้นส่วนมันใส่ถุงชิ้นละถุงข้าจะเอาไปแยกย้ายฝังไว้ทุกมหาสมุทรมันจะได้หากันไม่เจอยังไงเล่า เอานี่เอาไป
โอ้โห
สะใจจริงๆเว้ย
ไปเร็ว เรา โอ้มันอยู่ไหนเนี่ยเอ๊ะมองซ้ายเหลียวขวาอยู่ไหนอะอยู่นั่นเออเจอแวว ไอ้พวกเรามาเร็วเจอแววเจอแวว
ไหนวะไม่เห็นเห็นเลย
ก็นั่นไงเราเนี่ยเนี่ยกระดุกกระดิกอยู่น่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยเอ้ย
เยอะ เยอะ เฮ้ยมันมีกระดึบกระดึบเวียนั่นสิวะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห
เฮ้ย
เอ้ย
แขน
เอ้ยเอ๊ะเอออะเอ้ย
เอ้ยเอ้ยขานี่วะ
ขาใช่ขาเอออะไรกันเนี่ยเอ้ยแกช่วยข้าหาสิว่ามันกระเด็นตกไปที่ไหนกันวะ
ก็ช่วยอยู่ อย่าบ่นมากสิวะกำลังซ้อมเดินแบบอยู่เมื่อวานเพิ่งดูช่องแฟชั่นมา
อยู่ทางนี
เฮ้ยทางนี้ทางไหน
้ ตรงมาพอถึงสามแยกเลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปอีกสองร้อยเมตรแล้วก็ยูเทิร์นนะมาถูกเปล่า
เอะ โอ้โห โอ้ยอะไรมันจะวุ่นวายขนาดนี้เนาะ
นั่นสิวะฟังดูมันงงงนะ
ไม่ต้องบ่นรีบๆมาเร็วๆเข้า
โชโช
เออเออรู้แล้วเฮ้ย
คอยรับให้ดีนะ
เอ้ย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 อุ๊บ
ยักษ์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 เล็กมาไล่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่มาไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์เกเรเก่งมะเรคานุมานพระเอกต้องไปปราบยักษ์
เจ็บใจ เอ่ยเจ็บใจไอ้ทศพักมันมาหลอบลักพาน้องสีดา
เอ้ยเอ้ยอุ๊บ
เป็นยังไงจะขอบใจมากๆ
โอ้ยมีแต่หัว
จะไปไหน รอด้วย
หนีดีกว่า
รอด้วย
ซ้ายขวา
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
ซ้าย ซ้ายขวา นี่เราจะหาเจอไหมวันนี้ฮะ
เย้ยดูนั่นสิวะ
ไหนวะ
เฮ้ยมันกวักมือเรียกเองอะ
เอ้ยนี่แกรู้ได้ไงเรียกเองนั่นแหละ
มันเรียกเองนั่นแหละ
ไปสิเรียกเองนั่นแหละไปเลยไปเลย
แล้วเองรู้ได้ยังไงว่ามันเรียกข้าหรอวะฮะ เย้ย
เย้ยอุ้ยอุ้ย
เย้ยหนีแล้วเพ่นดีกว่า
เห็นดีกว่าโว้ยไม่อยู่แล้ว
เย้ย
เอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไปยังไงของมันวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยโอ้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  ยโอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยสงสัยจะตาฝาด
ย โอ้ย
โอ้
จะหนีไปไหน
ย
จะหนีไปไหน
เอ้ยเอ้ยไม่ไหวแล้ว
จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน
เอ้ย
หนีไม่พ้นหรอก
เอ้ยโอ้โอ้โอ้
เฮ้ย จ๋า เฮ้ย ค่อยยังชั่วหน่อย โอ้ย เมื่อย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 เฮ้ย ค่อยหายเมื่อยหน่อย
โอ้ยกลัวแล้วไอ้พวกเราเพ่นเร็วๆเพ่นเพ่น
โอ้ย หนีแล้ว
จะหนีไปไหน โอ้มันก็เกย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 ตักถ่ายคุกให้หมดเล้
โอ ยโธ่เสร็จเลย
ย
ช่วยด้วย
โอ้ยกลัวแล้วจ้าอย่าทำอะไรฉันเลย
ฉันก็กลัวมากกว่าไอ้พี่อีกจ้า
โอ้ย จะกลัวอะไร ฉันมันก็แค่ไอ้วอกธรรมดาไม่ใช่หรอเฮ้อ
ใครบอกจ้าถ้าเป็นว่าววิเศษแบบว่าซุปเปอร์ว่าวนะจ้ากลัวแล้ว
งั้นมานี่จ๋า ยักษ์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 เล็กมาไล่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่มาไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์เกเรเกวเรคานุมานพระเอกต้องไปปราบยักษ์ ยักษ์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 เล็กมาไล่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่มาไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์เกเรเกวเรคานุมานพระเอกต้องไปปราบยักษ์
เฮ้ย
ฮึ
ตาเถน
หนุมานเองไม่ใช่ตาเถน
เล่มเล่มไม่ได้ตั้งใจเล่มแค่ทำตามคำสั่งเท่านั้นเอง
แล่มแล่มเริ่มอะไร
ชะแลมค่ะแลมชื่อเต็มๆว่าชะแลมเรียกนิดหนมว่าแลมก็ได้
ฟังให้ดีนะแล่ม
ฟังสิคะแลมชอบฟังมากกว่าพูดโอ้ยกลัว
หนุมานไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมแล่มตัดสินใจเอาเองก็แล้วกันว่าจะสู้หรือว่าจะหนีคิดเอาเองละกัน
แลมหนีอยู่แล้วโอ้ยแวบ
อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะสว่างแล้วนะน้องรัก
อืม
พี่ว่าเราหาที่หลบซ่อนตัวอยู่แถวๆนี้ก่อนดีกว่า น้องเห็นด้วยไหมล่ะ
ดีเหมือนกันพระเจ้าค่ะ เจ้าพี่ราม เป็นเพราะหนุมานชาญสมรเองที่ไม่รอบคอบ ชอบประมาท คิดว่าตัวเองเก่งกว่าใครเสมอพระเจ้าค่ะ
มันก็ดังสำนวนที่ว่าสี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ต่อให้พวกเราเก่งยังไงอะนะ มันก็ต้องมีแพ้บ้างล่ะน้องรัก จะชนะไปทั้งหมดน่ะ มันคงไม่ได้หรอกนะ เขาถึงได้ว่าเหนือฟ้าน่ะยังมีฟ้า หืม อืม เออพี่เพก
เออพระองค์ข้าพระองค์ดีใจเหลือเกินที่ทรงปลอดภัยพระเจ้าค่ะ
พวกเราเป็นยังไงกันบ้างล่ะท่านพิเภก
เออ
เฮ้ เฮ้ ให้ดูหน่อยสิ ฮะ ตายละ พวกมันยึดค่ายไปได้แล้วอะ เพราะหนุมานคนเดียวที่ทั้งโง่ทั้งประมาท ไม่คิดว่าจะมีใครเก่งกว่า หรือว่ารู้เท่าทัน ข้าศึกมันถึงได้ยึดค่ายออกไปได้ ป่านเนี้ยพระรามพระลักษณ์แล้วบรรดาพี่น้องจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้
น่าร้ายน่าร้าย ฮะ
ฮะ
ฮะ ฮะ
พระนาถนฤษี
ใช่ข้าเองละเจ้าวอกเอ้ย
หนุมานทำพังหมดแล้วหนุมานทำทุกอย่างพังพินาศ
เอ
เจ็บ้ใจเจ็บใจ
ยฟังก่อนไม่มีใครเคยทำผิดหรือว่าทำพังหรอกจะบอกให้หนุมานเอ้ยความสำคัญมันอยู่ที่ว่าเมื่อทำผิดแล้วเราจะต้องยอมรับผิดจากนั้นต้องพยายามแก้ไขให้มันถูกต้องซะเข้าใจหรือยังเจ้าหนุมานชาญสมรฮะ
มันสายเกินไปแล้ว
เออไม่มีอะไรสายเกินไปหรอกถ้าเราคิดที่จะแก้ไข ฮะฮะ
จริงเหรอครับ ท่านพระอาจารย์
ฮะ โอ้ยจริงที่สุดน่าร้ายน่าร้าย
ยักษ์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 เล็กมาไล่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่มาไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์เกเรเก่งมะเรกหนุมานพระเอกต้องไปปราบยักษ์
คลุกคลักคลุกคลักคลุกคลักอีลุกคลุกคลัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ผู้ร้ายละครไทยแค่มองไปนอนหงายนอนชักคลุกคลักคลุกคลักคลุกคลักอีลุกคลุกคลัก
ที่เราพลาดพลั้งต่อข้าศึกน่ะเป็นเพราะความประมาทของใครกัน
ก็หนุมานน่ะสิ
พวกเราต้องหาทางแก้ไขเพื่อพิชิตข้าศึกให้จงได้
ฮะ
ฮะ ประทับอยู่ตรงนี้ก่อนนะพระเจ้าค่ะเจ้าพี่
อืม
ท่านพิเภก ถวายอารักขาเจ้าพี่รามให้ดีนะ
รับด้วยเกล้า พระเจ้าค่ะ
อืม อืม
ลมแรงจัง ฮะ
หนุมาน
พระอนุชา ถวายบังคมพระเจ้าค่ะหนุมานนึกว่าจะไม่มีวันได้พบพระองค์อีกแล้ว
ยังจะมีหน้ามาพูดอีก เพราะความประมาทเลินเล่อของเจ้านั่นแหละ ที่ทำให้พวกเราทุกคนเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะเจ้านิลพัฒน์ใส่เจียเสียใจข้าไม่ถอนไอ้หนุมานงี่เง่าไอ้หนุมานงี่เง่าทำเอาพวกเราเกือบตายหมดเฮ้อไอ้หนุมานงี่เง่าเฮ้ยเฮ้ยนี่นะเฮ้ยเจ้าองคตต่อยข้าเหรอ
เฮ้ย
ยักษ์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 เล็กมาไล่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่มาไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์เกเรเกมาเรกหนุมานพระเอกต้องไปปราบยักษ์
คลักคลุกคลักคลุกคลักอีลุกคลุกคลักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ผู้ร้ายละครไทยแค่มองไปนอนหงายนอนชักคลุกคลักคลุกคลักคลุกคลักอีลุกคลุกคลัก
เจ้าองคตต่อยข้าเหรอ เออแล้วจะทำไมล่ะฮึก็ไม่ทำไมหรอกนี่นะเฮ้ยซ้ายขวาเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยนี่ต่อยแน่
เฮ้ย
ต่อยข้าเหรอ
หยุด
นี่นะ
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้หยุด
โอ้ยสงสัยจะหยุดไม่ได้แล้วล่ะชนะสุดรี
ขอทีเถอะนะขอทีเถอะนะองคตนิลพัฒน์ขอทีเถอะนะ
ขอทีเหรอได้เลยนิลพัฒน์จัดให้
ทำไม
โอ้ยนิลพัฒน์
กันเว้ย
เฮ้ยนี่นะ
วิ่งต่อยกันเว้ยวิ่งต่อยกัน
ยา สำเริงสำราญไม่ดอกไม่บานยามเย็น <laughs> พวกมันนี่ฟัดกันเองอย่างนั้นหรอวะดีเลยปล่อยมันแต่ความสามัคคีให้มันตีกันให้เละ
คลุกคลัก
เป็นที่ของยักษ์จาก
จับ ลิง
ลิง